สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สล็อตประเดิมสวย ส่อง 5 ฟอร์มเด่นนัดเปิดซีซั่นสัญญาณบวกยุคใหม่ของหงส์แดง เปิดทางยุคใหม่ได้อย่างน่าตื่นตาสำหรับอาร์เนอ สล็อตนะครับประเดิมกุมทีมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะนัดแรกในช่วงปรีซีซั่นเหนือเปรสตันนอร์ทเอนด์ 3-1 แม้สกอร์อาจจะไม่ใช่สาระสำคัญที่สุดนะครับแต่ฟอร์มการเล่นของแข้งเด่นหลายรายโดยเฉพาะดาวรุ่งและแข้งหลักได้ส่งสัญญาณที่น่าตื่นเต้นสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้นะฮะ ชัยชนะนัดนี้ก็เป็นมากกว่าเกมอุ่นเครื่องนะครับแต่คือการประกาศการเริ่มต้นภายใต้ปรัชญาของอาร์เนอ สล็อต และนี่คือ 5 ผู้เล่นที่ฉายแววโดดเด่น จนต้องจับตา คนแรกนะครับ ดาร์วิน นูนเยสพลังงานและความมุ่งมั่นที่ตอบโจทย์นูนเยสวิ่งสู้ฟัดไม่หยุดตลอดทั้งเกมนะครับการไล่บีบกดดันอย่างหนักหน่วงจนกองหลังคู่แข่งพลาดและนำไปสู่การยิงประตูด้วยตัวเองนี่คือภาพสะท้อนที่แฟนบอลอยากเห็นเสียงเชียร์ดังกระหึ่มที่ส่งให้กับเขานั่นคือเครื่องยืนยันว่าฟอร์มแบบนี้คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยและประตูนี้คือรางวัลของความทุ่มเทอย่างแท้จริงนะครับ 2. ลีโอ เอ็นกูโมฮาวันนี้คิดในวัย 16 ปีที่น่าจับตาแม้จะยังเซ็นสัญญาอาชีพไม่ได้แต่ปีกซ้ายดาวรุ่งในวัย 16 ปีรายนี้ใช้เวลาในสนามอย่างคุ้มค่าด้วยความกล้าเลี้ยงกินตัวความเร็วและความกระตือรือร้นที่สร้างความปั่นป่วนกับแนวรับคู่แข่งตลอดเวลา แม้จังหวะสุดท้ายยังต้องปรับปรุงแต่พรสวรรค์ดิบที่มีอยู่คือเพชรเม็ดงามที่รอวันเจียระไนในยุคของอาร์เนอ สล็อต 3. เรไนโอนี่คลาสบอลยิ่งเกินวัยในตำแหน่งแดนกลาง อดีตดาวรุ่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับแสดงเห็นถึงคลาสบอลที่เหนือกว่าใครความเยือกเย็นในการครอบครองบอลการเอาตัวรอดในพื้นที่ที่แคบและสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือสถิตินะครับโดยการจ่ายบอลสำเร็จถึง 100% มีโอกาสจ่ายบอล 29 ครั้งสำเร็จถึง 29 ครั้งนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าไม่พลาดเลย เขาอาจไม่ใช่ผู้เล่นที่หวือหวานะครับแต่ความแน่นอนและมันสมองในการคุมจังหวะเกม นี่แหละครับคือคุณสมบัติของมิดฟิลด์ชั้นยอดในอนาคตนะครับ 4. คอนเนอร์ บาร์ลีย์แบ็คขวาจอมบุกผู้ทำประตู บาร์ลีย์ตอกย้ำถึงคุณภาพในเกมรุกอีกครั้งด้วยการสอดขึ้นไปทำประตูที่เสาไกลอย่างยอดเยี่ยมทำกลางการแข่งขันแย่งตำแหน่งตัวจริงที่สูงขึ้นภายในทีม การทำผลงานให้เข้าตาตั้งแต่เนิ่นๆคือสิ่งที่จำเป็นและเขาก็ทำได้อย่างไม่มีที่ติในเกมนี้นะครับ 2. แข้งใหม่ฟิมปงและเคอร์เกส แค่ลองชิมลางก็เห็นแวว แม้จะได้ลงเล่นเพียง 45 นาทีตั้งแต่เจมี่ฟิมปงและมิลอสเคอร์เกสก็ได้แสดงเห็นถึงศักยภาพและความเร็วที่พร้อมที่จะเข้ามาเป็นอาวุธใหม่ของทีม เป็นเพียงภาพสะท้อนสั้นๆแต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าลิเวอร์พูลได้ผู้เล่นคุณภาพเข้ามาเสริมทัพ แม้จะเป็นเพียงแค่ก้าวแรกในเส้นทางปรีซีซั่นนะครับแต่ฟอร์มการเล่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานของแข้งหลักและความจัดจ้านของดาวรุ่งนี่คือสัญญาณบวกนะครับที่ชัดเจนว่ายุคของอาร์เน สล็อตกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างน่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความหวังนะฮะ แฟนหงแดงเทใจให้ลิโอเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งในวัย 16 ปีโชว์ฟอร์มสะเดาเกินวัยในเกมปรีซีซั่น ลิเวอร์พูลลงสนามทำศึกปรีซีซั่นนัดแรกพบกับเปรสตันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาภายใต้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าจากการจากไปอย่างกระทันหันของดิโกโจต้าซึ่งมีการจัดพิธีไว้อาลัยอย่างซาบซึ้งใจก่อนเกมที่สนามดิฟเดล แม้จะเต็มไปด้วยความไว้อาลัยแต่การแข่งขันก็ดำเนินต่อไปโดยมีนักเตะชื่อดังอย่างโมเมดซาลาห์ลงสนามเป็นตัวจริงรวมถึงจอร์จี้มามาร์ดาชิวิลี่ที่ได้ประเดิมสนามแต่คนที่ขโมยเสียงและเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนบอลได้อย่างล้นหลามกลับเป็นลิโอเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งในวัย 16 ปีที่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่ต้นเกม ตลอด4 นาทีแรกที่เอ็นกูโมฮาโลดแล่นในสนามเขาได้แสดงเห็นถึงความเร็วที่น่าทึ่งและการเลี้ยงลูกที่แพรวๆไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเชลซีถึงต้องเสียดายอย่างมากเมื่อเสียเขาไป เอ็นกูโมฮานะครับมีบทบาทสำคัญในจังหวะประตูแรกของทีมเขาใช้ทักษะการเลี้ยงลูกอันยอดเยี่ยมแหวกแนวรับของเบรซันก่อนที่จะจ่ายให้กับเฟเดริโกเกียซ่าและส่งต่อให้กับคอนเดอร์แบรดลีย์ทำประตู ยังไม่ทันจบครึ่งแรกนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลก็พากันเทใจให้กับเอ็นกูโมฮาหมดหน้าตักเรียกได้ว่าขายหมดตัวให้กับวันอาทิตย์คนนี้เลยทีเดียวเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเนื่องจากทีมได้เปลี่ยนผู้เล่นใหม่ยกชุดลงสนามในครึ่งหลัง เสียงชื่นชมหลั่งไหลจากแฟนบอลบนโลกออนไลน์อย่างท่วมท้น มีคอมเมนต์อย่างเช่นเจ้าหนูเอ็นกูโมฮาเป็นนักเตะระดับโลกของแท้แฟนบอลคนหนึ่งโพสต์ ลิโอเอ็นกูโมฮาเขาอายุแค่ 16 ปีเองนะพี่น้องอีกคนเสริมเขาจะต้องเป็นนักเตะระดับโลกแน่นอน บางรายถึงกับสงสัยว่าเอ็นกูโมฮาทากาวสารพิเศษที่รองเท้าสตั๊ดหรือเปล่า ลิโอเอ็นกูโมฮาคืออนาคตอีกคนกล่าว แฟนบอลลิเวอร์พูลคนหนึ่งแซวคำๆว่าขอบคุณสำหรับลิโอเอ็นกูโมฮา at เชลซี และอีกคนโพสต์ว่าลิโอเอ็นกูโมฮาเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์จริงๆอนาคตลิเวอร์พูลสดใสแน่นอน บางรายถึงกับนำวลีเด็ดของเวนรูนี่มาใช้ลิโอเอ็นกูโมฮาจำชื่อนี้ไว้ให้ดี และอีกคนกล่าวว่าลิโอเอ็นกูโมฮามีพรสวรรค์เหลือเชื่อเขายังอายุแค่ 16 ปีเองผมชอบที่เขาเล่นแบบตรงไปตรงมาตลอดเวลาพุ่งเข้าใส่แบ็คคู่แข่งได้เยี่ยมมากดีใจที่ได้เห็น แน่นอนนะครับว่าเอ็นกูโมฮาเคยลงสนามและประเดิมสนามในเกมเอฟคัพที่พบกับอัคคารินตันสแตนลีย์ กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือของทีมได้กล่าวชื่นชมหลังจบเกมไว้ว่า ผมคิดว่าเขาอยู่กับเรามาได้ครึ่งฤดูกาลแล้วสล็อตกล่าวในเวลานั้นทุกครั้งที่เขามาฝึกซ้อมกับเราเราจะเห็นเขามีคุณภาพแค่ไหนเขาสามารถครองบอลในสถานการณ์ตัวต่อตัวได้ เขามีความคล่องตัวสูงและสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็วและผมมักจะมีความสุขเสมอถ้าผู้เล่นที่ได้ประเดิมสนามและได้แสดงสิ่งที่เห็นในการฝึกซ้อมให้แฟนๆได้เห็นเช่นกัน ผมคิดว่าแฟนๆชอบสิ่งที่พวกเขาเห็นคุณสามารถสัมผัสได้จากบรรยากาศในสนามครึ่งแรกอยู่แล้วและเมื่อผมถอดเขาออกปฏิกิริยาแฟนๆผมคิดว่าเราก็เห็นว่าพวกเขาชอบสิ่งที่เห็นเช่นกัน ดังนั้นมันเป็นวันพิเศษมากสำหรับเขาการประเดิมสนามการชนะเขาจะหลับสบายคืนนี้ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ เปิดตัวสวย 3 สิ่งน่าจับตาฟอร์มของมามาดาชิวิลีนายทวารคนใหม่ของลิเวอร์พูล ยักษ์จอร์เจียพิสูจน์ตัวส่อง3แววเด็ด มามาดาชิวิลีประเดิมสนามเฝ้าเสาหงแดง นายทวารคนใหม่เจ้าของความสูง6 ฟุต 6 นิ้วนะครับลงตัวจริงนัดแรกก็โชว์ฟอร์มสมการรอคอยพร้อมส่งสัญญาณถึงมือหนึ่งอย่างอลิซงเบเกอร์ สิ้นสุดการรอคอยจอร์จี้มามาดาชิวิลีนายทวารร่างยักษ์ชาวจอร์เจียได้เลิกลงประเดิมสนามในสีเสื้อลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการเสียทีในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นที่ทัพหงแดงบุกเยือนเบรซัน แม้จะเป็นเพียงแค่เกมแรกภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อต และยังขาดผู้เล่นตัวหลักหลายรายแต่ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่นายทวารค่าตัวแพงคนใหม่และนี่คือ3สิ่งสำคัญที่เราได้เห็นจากฟอร์มของเขาในครึ่งแรกที่บ่งบอกว่าอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ของเขาน่าสดใสเพียงใด 1. วิดสร้างตำนานบอลยาวแม่นยำราวกับจับวางเกือบเปิดซิงด้วยการแอสซิสต์ ไม่ใช่แค่การเซฟนะครับแต่คือการสร้างเกมรุกสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือเกมนี้คือจังหวะที่มามันดาชิวิดีโชว์วิสัยทัศน์ชั้นยอดด้วยการวางบอลยาวจากหน้าปากประตูตัวเองบอลพุ่งอย่างแม่นยำไปถึงฟาริโกเกียซ่าที่สลัดหนีแนวรับคู่แข่งหลุดเดี่ยวเข้าไปลุ้นทำประตู แม้สุดท้ายจังหวะนี้จะถูกสกัดเอาไว้ได้ทันแต่ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงอาวุธลับที่แฟนบอลหงแดงคุ้นเคยจากอลิซงเบเกอร์ซึ่งชัดเจนว่าเขามีศักยภาพในการเปลี่ยนเกมรับไปเป็นเกมรุกได้ในพริบตาและนี่คือสัญญาณที่เตือนชั้นดีว่าเขาพร้อมสร้างความแตกต่าง 2. ยักษ์ปักหลักในกรอบเขตโทษด้วยความสูง6ฟุต6นิ้วไม่ได้มีไว้โชว์ ด้วยความสูง6ฟุต6นิ้วหรือ198เซนติเมตรไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขบนกระดาษมาม่านดานชิวลี่ใช้ความได้เปรียบทางสรีระอย่างเต็มที่ในการควบคุมพื้นที่ที่กรอบเขตโทษมีจังหวะหนึ่งที่เขาออกมาตัดลูกเปิดอันตรายของเปรสันอย่างเด็ดขาดและทรงพลังแม้จะต้องปะทะกับเพื่อนร่วมทีมจนล้มลงไป แต่เจ้าตัวกลับลุกขึ้นมาอย่างไม่สะทกสะท้านและแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเป็นผู้นำในกรอบเขตโทษอย่างแท้จริง 3. สยบทุกข้อกังขาการเล่นบอลด้วยเท้าที่นิ่งเกินคาดหนึ่งในคำถามสำคัญก่อนย้ายทีมคือการเล่นบอลด้วยเท้าของเขาจะดีพอสำหรับสไตล์ของลิเวอร์พูลหรือไม่และเกมนี้ก็ให้คำตอบเบื้องต้นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง แม้จะยังไม่เจอบททดสอบที่กดดันหนักๆแต่ทุกครั้งที่บอลอยู่ที่เท้ามามาร์ดาชิวลีแสดงให้เห็นถึงความนิ่งและความมั่นใจในการครอบครองบอลและจ่ายบอลสั้นโดยไม่แสดงอาการตื่นตระหนกตกใจให้เห็นเลยสัญญาณแรกที่ส่งออกมาคือไร้กังวล และพร้อมที่จะพัฒนาไปอีกขั้น บทสรุป อนาคตที่น่าตื่นเต้นรออยู่แม้จะเป็นเพียงแค่เกมปรีซีซั่นนัดแรกแต่ฟอร์มของมามาร์ดาชิวลีก็เปรียบเสมือนการประกาศกร้าวว่าลิเวอร์พูลไม่ได้แค่หาคนมาแทนที่เควิน เคลเฮอร์แต่พวกเขากำลังได้ผู้ท้าชิงตำแหน่งมือหนึ่งที่พร้อมจะหายใจรดต้นคออาลีซงเบเกอร์เข้ามาสู่ทีมอย่างแท้จริงนะครับ ด่วนหงแดงรอรับสื่อน้ำหอมปูนะครับลียงพร้อมปล่อยโฟฟาน่าหากได้ค่าตัวตามที่ต้องการ RMC Sport นะครับสื่อชั้นนำของประเทศฝรั่งเศสรายงานมาว่าโอลิมปิกลียงสโมสรดังในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสพร้อมที่จะปล่อยตัวมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งมากพรสวรรค์สูงทีมชาติเบลเยียมออกจากถิ่นกรูปามาสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้ค่าตัวตามที่พวกเขาตั้งเอาไว้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับโฟฟาน่าก็เป็นหนึ่งในนักเตะแนวรุกที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องโดยรายงานระบุว่าหงแดงก็ต้องการให้ดาวเตะในวัย 20 ปีเข้ามาเป็นตัวแทนของลุยส์ ดิอาซที่ซอแวลจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์นั้นรับความสนใจจากทั้งบาร์เซโลนาและไบเยิร์นมิวนิก กระเด็นกันลียงเองก็กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักและอยู่ภายใต้แรงกดดันที่จะต้องขายผู้เล่นบางส่วนออกไปโดยคาดว่าแข้งวันอาทิตย์ชาวเบลเยียมรายนี้อาจได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมด้วยราคาที่สมเหตุสมผล การย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลจะเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญต่อไปในอาชีพของโฟฟาน่าโดยซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าตัวแสดงให้เห็นถึงความสามารถอันยอดเยี่ยมโดยการซัดไปแล้ว 17 ประตูซึ่งการย้ายไปยังแอนฟิลด์นั้นอาจนำพาเขาไปสู่อีกระดับเนื่องจากจะได้ลงเล่นร่วมกับผู้เล่นระดับโลกและทำงานกับยอดโค้ชอย่างอาร์เนอ สล็อต ปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลต้องการผู้เล่นแนวรุกอีกอย่างน้อยหนึ่งรายหากต้องการคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆซึ่งการเซ็นสัญญากับโฟฟาน่าก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด ปัจจุบันทรานสเฟอร์มาร์เก็ตเว็บไซต์ชื่อดังได้ประเมินค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ 30 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามน่าสนใจนะครับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเซ็นสัญญากับโฟฟาน่าด้วยราคาที่ใกล้เคียงกันได้หรือไม่แต่นี่ก็คือการลงทุนที่ยอดเยี่ยมสำหรับอนาคต และข้อตกลงนี้อาจดูเหมือนคุ้มค่าในระยะยาวสำหรับหงส์แดงนอกจากนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาสดๆร้อนๆและจะเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับโฟฟาน่าโดยก่อนหน้านี้เอเย่นต์ของเขาก็ยอมรับว่านักเตะในความดูแลของเขามีความใฝ่ฝันที่จะเล่นกับหงส์แดงนะฮะ ตลาดเดือดปืนใหญ่ถอยทัพล่าเชสโกเอเดนเดินเครื่องเจรจาหงแดงทันควัน สั่นสะเทือนตลาดการนักเตะอีกแล้วนะฮะวงในเปิดเผยเอเย่นของดาวยิงฟอร์มร้อนแรงเบนจามินเชสโกไม่รอช้าเดินสายเปิดโต๊ะเจรจากับลิเวอร์พูลและยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอีกหลายทีมหลังอาร์เซนอลตัดสินใจถอนสมอเรือจากดีลนี้ สาเหตุสู้ค่าตัวไม่ไหวและล่าสุดนะครับเพิ่งปิดดีลคว้าตัววิกเตอร์โยคเรส จุดเปลี่ยนสำคัญที่เกิดขึ้นเมื่ออาร์เซนอลนะครับซึ่งเป็นตัวเต็งมาตลอดตัดสินใจล้มเลิกความพยายามในการคว้าตัวดาวยิงชาวสโลวาเกียรายนี้หลังจากที่ถูกอาบาเลซิกตั้งกำแพงค่าตัวสูงถึง 90 ล้านยูโรหรือราว 78 ล้านปอนด์ทำให้ทัพปืนใหญ่ต้องเบนเข็มไปไล่ล่าตัววิกเตอร์โยคเรสจากสปอร์ติ้งลิสบอนแทนและล่าสุดนะครับใกล้ที่จะปิดดีลกันเรียบร้อยแล้วด้วยสถานการณ์พลิกผันอย่างรวดเร็วเมื่อ TBR Football สื่อดังรายงานมาว่าเอเย่นของเชสโกได้เข้าเกียร์เดินหน้าเต็มกำลังเพื่อหาต้นสังกัดใหม่ให้นักเตะโดยพุ่งเป้ามาที่พรีเมียร์ลีกเป็นหลัก มีการติดต่อไปยังลิเวอร์พูลเชลซีแมนยูและนิวคาสเซิลเพื่อเสนอความเป็นไปได้ในการย้ายทีม แม้ตัวนักเตะจะผิดหวังที่ชวดซบถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแต่ก็พร้อมพิจารณาทางเลือกอื่นโดยยังไม่ปิดโอกาสที่จะค้าแข่งกับไลป์ซิกต่อไปเช่นกัน ศึกชิงหอกเป้าหมายหงเชสโกกับเอเกติเก้ใครคือคนที่ใช่กันแน่ เมื่อมองมาที่ลิเวอร์พูลคำถามสำคัญคือระหว่างเชสโก้กับอีกหนึ่งเป้าหมายหลักอย่างฮูโกเอเกติเก้ใครเหมาะสมกว่ากันเมื่อเปรียบเทียบกับสถิติฤดูกาลล่าสุด เบนจามินเชสโกยิงไป 21 ลูกกับอีก 6 อาซิสต์จากการลงเล่น 45 นัด ฮูโกเอเกติเก้ยิงไป 22 ลูกกับอีก 12 อาซิสต์จากทั้งหมด 48 นัด ตัวเลขดังกล่าวชี้เห็นว่าเอเกติเก้นะครับมีสถิติการมีส่วนร่วมกับประตูที่โดดเด่นกว่าเล็กน้อยและอาจเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องกว่าในเวลานี้ขณะที่เชสโกมีภาษีดีกว่าในแง่ประสบการณ์เกมระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบทสรุปแม้เอเย่นของเชสโกจะพยายามผลักดันดีลให้กับลิเวอร์พูลอย่างหนักแต่จากสถานการณ์ล่าสุดดูเหมือนว่าเส้นทางของฮูโกเอเกติเก้สู่ถิ่นแอนฟิลด์จะเปิดกว้างและมีความเป็นไปได้มากกว่าในเวลานี้ทว่าปัจจัยตัดสินใจสุดท้ายก็ยังคงอยู่ที่ค่าตัวซึ่งทั้งสองสโมสรต้นสังกัดยังไม่มีท่าทีว่าจะยอมลดราคาลงง่ายๆ ด่วนขุนค้อนคลั่งระดมทุน 55 ล้านปอนด์นะครับล็อกเป้าทุ่ม 50 ล้านล่าฮาวิเลียนจากรังหง สะเทือนตลาดการขายนักเตะพรีเมียร์ลีกนะครับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตรียมเดินเครื่องเต็มกำลังในตลาดการขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังอัดฉีดงบประมาณก้อนโตจากการปล่อยตัวโมฮัมเหม็ดคูดุสให้กับสเปอร์โดยมีเป้าหมายใหญ่ก็คือการกระชากตัวฮาวิเลียนมิดฟิลด์อนาคตไกลจากลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวมหาศาล 50 ล้านปอนด์ ดิวต่อดิวเปิดกองหลังเตรียมเปิดตัวกองกลาง แม้จะยังไม่มีการสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับแต่สัญญาณบวกแรกของทัพขุนค้อนภายใต้การคุมทีมของกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วเมื่อเดอะการ์เดียนสื่อชั้นนำของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าเวสต์แฮมจะปิดดีลคว้าตัวอัลเฮจิมาลิกดิยุฟ ประกันหลังทีมชาติเซเนกัลของซาราเวพาร์คโดยค่าตัวเบื้องต้น 22 ล้านปอนด์พ่วงเงื่อนไขที่อาจเพิ่มไปเป็น 27 ล้านปอนด์ในอนาคต แต่พายุยังไม่สงบแหล่งข่าววงในเปิดเผยทันทีว่าการซื้อขายของดิยุฟลุล่วงเวสต์แฮมจะเดินหน้าเต็มกำลังต่อเพื่อไล่ล่าลายเซ็นของฮาวิเอเลียตโดยสโมสรมีความมั่นใจอย่างสูงว่าจะสามารถโน้มน้าวให้ดาวเตะในวัย 22 ปีรายนี้ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์และมาร่วมทัพทีมขุนค้อนเวสต์แฮมได้สำเร็จแม้จะต้องเจอคู่แข่งอย่างอาบาลิซิกและนิวคาสเซิลก็ตาม ทำไมดีลนี้ถึงมีความเป็นไปได้สูงกุญแจสำคัญอยู่ที่อนาคตของตัวนักเตะเองเอเลียตซึ่งได้ลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเพียงไม่กี่เกมในฤดูกาลที่ผ่านมาได้ออกมาเปิดใจกับเฮตตี้ทีวีถึงสถานะของตนเองอย่างตรงไปตรงมาส่งสัญญาณชัดเจนว่าพร้อมพิจารณาการย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสนาม ผมกำลังจะอายุ 23 ปีอาชีพนักฟุตบอลมันสั้นนักผมไม่อยากเสียเวลาไปเปล่าๆเอเลียตกล่าวผมก็อยากลงเล่นและเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะเป็นได้และถ้ามันหมายความว่าผมจะต้องย้ายไปที่อื่น นั่นก็คือการตัดสินใจที่ผมและทีมงานต้องคุยกัน คำสัมภาษณ์นี้เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงชั้นดีที่โหมให้ความมั่นใจของเวสต์แฮมลุกโชนขึ้นและทำให้ดีลมูลค่า 50 ล้านปอนด์นี้กลายเป็นเรื่องที่แฟนบอลต้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบตา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ